สวัสดีครับไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับการอ่านกราฟหุ้นกันอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็น หุ้น สี่ ตัวนะครับ จริงๆมี สาม ตัวที่มีคนขอเข้ามานะครับ แล้วก็ผมเพิ่มไปให้อีกตัวหนึ่งก็คือการบินไทยนั่นเองนะครับ ก็วันนี้หุ้นที่เราจะมาอ่านกราฟกันนะครับ ก็ได้แก่ CPN นะครับ Major นะครับ ตัว TCAP นะครับ แล้วก็การบินไทยนั่นเองนะครับ โดยจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเอ่อสี่ตัวนี้นะครับ ก็ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า กันเต็มๆพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ TCAP ก็เพิ่งจะขายธนาคารไปเองเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันนะครับว่า สี่ ตัวนี้จะแฟนซีขนาดไหนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง top form ของแต่ละตัวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับ ขอเริ่มที่ตัวแรกนะครับ CPN หรือว่าเซ็นทรัลพัฒนานะครับ ก็จริงๆ ถ้าเราดูกราฟมันนะครับ อันนี้เป็นกราฟเดือนเนาะ เราจะเห็นภาพรวมที่มันเป็นขาขึ้นมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็มีช่วงที่ไปทำ sideway อยู่ตรงกลางบ้างนะครับ ในช่วงกรอบประมาณสัก สามสิบเจ็ด บาทจนถึง ห้าสิบสี่ บาทอย่างที่เราเห็นนะครับ ทีนี้มันก็สามารถเบรกห้าสิบสี่ ขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ไปจนถึงเกือบ เก้าสิบ บาทเลยเนาะ ประมาณสัก แปดสิบห้า บาทนะครับ ก็เป็นช่วง top form ของการท่องเที่ยวนะครับ เรื่องของการบริโภคภายในประเทศนะครับ ตัวห้างเองนะครับ ก็เติบโตตามไปด้วยนะครับ ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นจุดที่เรียกว่าจุดสูงสุดของเซ็นทรัลพัฒนาเลยนะครับ ทีนี้หลังจากโควิด สิบเก้า เข้ามานะครับ เราจะเห็นได้ว่าปี สองพันสิบเก้า ปลายปลายปีนะครับ แล้วก็ สองพันยี่สิบ เนี่ย ก็ดิ่งลงเหวกลับมาที่แนวรับเดิมเลยนะครับ ก็คือที่ สามสิบเจ็ด บาทเนาะ เนี่ย เห็นไหมกลับมาเล่นที่ขาเดิมนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดมันไม่ทะลุ สามสิบเจ็ด ได้เนี่ย นั่นหมายความว่ามีแฟนคลับค่อนข้างเยอะนะครับ ที่พยายามจะรักษาระดับไว้นะครับ ไม่ให้ลงไปต่ำกว่า สามสิบเจ็ด บาทนั่นเองนะครับ โดยภาพรวมของมันเนี่ยเราดูว่าตอนนี้นะครับก็ลงมาเยอะแหละนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าลงมาจากสักประมาณสัก เจ็ดสิบ บาทเหลือ สามสิบห้า บาทนะครับ ก็ลงมาหนักหน่วงนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ขึ้นไปแล้วนะครับ ประมาณสัก สี่สิบเก้า บาทนะครับ ห้าสิบ บาทก็ถือว่าเด้งกลับไปเยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครได้ซื้อในช่วง bottom เนี่ยก็น่าจะได้กันไปประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเกินกว่านั้นแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อ time frame month ที่เราเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับ ทีนี้ในมุมมองของ indicator ข้างล่างบ้างนะครับ เราเห็นตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ ตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยไปวิ่งอยู่ข้างล่างมาสักพักแล้วนะครับ แล้วก็ทำท่าเหมือนจะขึ้นจะขึ้นหลายรอบแล้วนะครับ อันนี้ก็ถ้าในมุมมองนะครับ ก็ยังคงอีกสักพักหนึ่งนะครับ แต่ก็มีโอกาสที่จะกลับไปแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีการขายลงมาเยอะเนาะ รวมถึง เอ็ม เอ ซี ดี ด้วยนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยตัดลงมาต่ำกว่าศูนย์แล้วนะครับ แล้วก็ทำท่าเหมือนกับจะรวบรวมพลังเพื่อทำจุดตัดแล้วขึ้นไปได้นะครับ อันนี้ในมุมมองของผมก็คือว่าอาจจะต้องรอเรื่องของการปลดล็อกของตัวการล็อกดาวน์ของประเทศนะครับ แล้วก็พอ ห้างกลับมาทำงานได้นะครับ ขายของได้นะครับ เริ่มมีอาหาร เริ่มมีนักท่องเที่ยวกลับมาเนี่ย ยังไงตรงนี้นะครับ ด้วยความแข็งแกร่งของตัวเซ็นทรัลเองด้วยนะครับ แล้วก็การปรับตัวที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ผมมองว่าโอกาสที่จะกลับตัวไปที่จุดสูงสุดเดิมนะครับ อันนี้มีโอกาสอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงดีที่เราจะสะสมนะครับ แต่ว่าในมุมมองผมเนี่ยมันอาจจะต้องอดทนนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าวันสองวันจะหายนะครับ เรายังไม่แน่ใจเลยว่าจนถึงเดือนมิถุนายนเนี่ยเราจะกลับมาเปิดแบบ full option ได้หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะครับ อย่างวันนี้นะครับก็ลงไปประมาณสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะเนี่ยดูดิแกว่งไปแกว่งมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับในมุมมองของ week บ้างนะครับ ที่ผมพอตมาตรงนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นแนว trend line ใหญ่เนี่ยมันหลุดแล้วนะครับ ก็หลุดประมาณสักปลายปีที่แล้วนะครับ ทีนี้พอมาดูในช่วงของต้นปีกันบ้างนะครับ เราก็เห็นมันเป็นแนวโน้มขาลงมาโดยตลอดนะครับ พอมาเจอโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ลงมาจากประมาณสักหกสิบ ประมาณสักหกสิบสองบาทนะครับ แล้วก็ลงไปต่ำสุดสักประมาณสักสามสิบสี่บาทโดยประมาณนะครับ ก็ทำให้เราเห็นว่ามันลงไปประมาณสักเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหมือนกันนะครับ ก็แต่สิ่งที่เราเห็นมากขึ้นนะครับ ก็คือว่าในช่วงประมาณสักเดือนหนึ่งที่ผ่านมานะครับ ประมาณสักห้าสัปดาห์เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปรับจากจุดต่ำสุดนะครับขึ้นไปนะ ก็ได้ประมาณสักสิบกว่าบาทเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครที่ลงทุนได้ที่ประมาณสักสามสิบห้าบาทนะครับ ขึ้นไปสี่สิบห้าบาทได้นี่ก็ค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ ในมุมมองของวีคนะครับ ตอนนี้มันพยายามจะไต่ขึ้นให้ได้นะครับ แต่ว่าด้วยแนวโน้มเนี่ยผมดูแล้วก็ยังไม่น่าจะมีแรงขึ้นนะครับ ในมุมมองตรงนี้ดีไม่ดีเนี่ยมันจะมาทำไซด์เวย์ในกรอบของประมาณสักสี่สิบแปดบาทจนถึงสามสิบเจ็ดบาทด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ เพราะว่าถ้าดูในมุมมองของ Sto อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็คือมีแรงซื้อขึ้นไปเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ดูท่าทางเนี่ยเหมือนจะอ่อนกำลังลงนะครับ ในส่วนของตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็ดูทำท่าเหมือนจะตัดขึ้นได้นะครับ อันนี้ต้องรอดูกันอีกสักพักหนึ่งนะครับ ผมยังบอกไม่ได้แต่ผมคิดว่าเนี่ยมันคงวิ่งขึ้นไปในกรอบสักสี่สิบแปดบาทนะครับ ถ้าเกิดสามารถปิดแก็ปในวีคนี้ได้นะครับ เกินสัก สี่สิบแปดบาทจุดเจ็ดสิบห้า เนี่ย มันมีโอกาสที่จะขึ้นไปเล่นที่ ห้าสิบสี่ บาทต่อนะครับโอเค ในมุมมองของ Day บ้างนะครับ เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามุมมองของ Day นะครับ ก็ตั้งแต่จุดล่างสุดนะครับ Sto อาร์ เอส ไอ มันก็ปรับตัวขึ้นไปเนาะ พอเราปรับตัวขึ้นไปเนี่ย ก็ไปวิ่งติดลมบนอยู่เหนือตัว Sto อาร์ เอส ไอ อยู่สักพักหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณว่ามันเริ่มจะอ่อนแรงนะครับ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย ถ้าเกิดเป็น Time Frame Day เนี่ย ถ้าเราดูกันดีๆเนี่ย ก็เหมือนกำลังจะตัดกราฟลงแล้วเหมือนกันนะครับโดยที่ถ้าเกิดในมุมมองที่ผมมองตอนนี้นะครับ มันคงจะไม่ได้ขึ้นไปทดสอบ ห้าสิบสี่ ได้นะครับ ในมุมมอง Day นะ แต่ใน week หน้าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ใน week นี้ผมคิดว่ามันยังไม่สามารถขึ้นไปทดสอบ ห้าสิบสี่ ได้นะครับ แล้วก็ น่าจะปรับตัวลดลงมานะครับทางที่ดีนะครับมันควรจะไต่เส้น trend line ที่ผมวาดไว้เห็นใช่ไหมเออมันควรจะไต่ไปเรื่อยๆนะครับคือมันไม่ควรจะลงกลับมาถ้าเกิดมันลงกลับมาเนี่ยก็ต้องมาดูในกรอบ sideway ที่มันอาจจะเป็นว่าประมาณสักสี่สิบสอง บาทจนถึง สี่สิบแปด บาทอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ CPN เพราะฉะนั้นในมุมมองเนี่ยก็คือว่ามันอาจจะมีการย่อตัวก่อนนะครับเพราะว่าเอ่อเรื่องของการปลดล็อกดาวน์เนี่ยจริงๆคือก็ต้องรอคณะกรรมการเขาเคาะกันมานะครับว่าถ้าคอรอมอเคาะออกมาว่ามาตรการเนี่ยให้เปิดห้างได้เนี่ย CPN น่าจะพุ่งได้เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวมาให้มุมมองของฟิโบนัชชีกันบ้างนะครับว่าเห็นเป็นอย่างไรนะครับอ่าขอพอดจากประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคฟิโบนัชชีนะครับจนไปถึงจุดต่ำสุดประมาณนี้นะครับก็สิ่งที่เราเห็นนะครับก็ อยู่ในกรอบประมาณนี้เดี๋ยวผมขอพัดไว้อย่างนี้แล้วกันจะได้ใกล้หน่อยนะครับโอเคนี่นะครับณตอนนี้นะครับถ้าเกิดเราดู time frame week เนี่ยเราเห็นได้ว่านะครับมันทะลุสีแดงไปแล้วนะครับตอนนี้มันวิ่งอยู่ในเขียวมิ้นเห็นไหมโดยเฉพาะแท่งนี้นะครับมันก็วิ่งกันอยู่แค่นี้ไม่เกินเขียวเลยนะครับเขียวเอ่อเขียวมิ้นเนี่ยนะมันวิ่งอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเห็นตัวที่เป็นเลขหนึ่งนะครับจะเห็นได้ว่าวิ่งชนขอบเลยนะครับแล้วก็ไม่สามารถไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้กรอบที่น่าสนใจนะครับอย่างที่บอกไปคร่าวๆนะครับประมาณสักสี่สิบห้าบาทจนถึงห้าสิบสองบาทตรงนี้เป็นกรอบที่มันจะวิ่งได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดยากนะครับถ้าเกิดมันไม่สามารถที่จะไต่ trend line ที่ผมวาดย่อยๆไว้ได้เนี่ยก็มีโอกาสที่ลงมาทดสอบประมาณสักสี่สิบแปดบาทแล้วก็สี่สิบห้าบาทนะครับอะไรประมาณนี้ก่อนเนาะก่อนที่จะกลับไปที่ประมาณห้าสิบสองบาทให้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของตัว CPN นะครับทั้งกราฟเดือนกราฟสัปดาห์แล้วก็กราฟวันนะครับโอเคครับภาพถัดไปคือเมเจอร์กันบ้างนะครับตัวเมเจอร์ในกราฟเดือนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ากราฟมันเนี่ยจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นกราฟที่ดูดีนะครับขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ไปทำติดลมบนอยู่ข้างบนเนี่ยนานมากเลยนะครับแล้วก็ลงมานะครับถ้าเกิดมองดีๆอาจจะเรียกว่าเป็น head and shoulder ก็ได้นะครับก็คือมีไหล่มีหัวเนาะเดี๋ยววาดให้ดูแล้วกันนะครับอ่าเราอาจจะมองว่าเป็นเอ่อ head and shoulder นะครับแบบนี้เนาะมันขึ้นมาทำกราฟแบบนี้นะครับก็เป็นไปได้เราก็จะมองนี้ก็ได้ตรงนี้ก็เป็นหัวคนตรงนี้ก็เป็นไหล่นะครับตรงนี้เป็นไหล่นะครับคือถ้าเป็นภาพแบบนี้โอกาสที่มันจะลงทะลุมายาวเนี่ยก็มีอยู่เหมือนกันนะครับก็นี่เป็นภาพของเมเจอร์ที่ผมมองคร่าวๆนะครับว่าถ้าดูอย่างนี้แล้วเนี่ยเมเจอร์ยังดูอนาคตไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหนึ่งคือเขาเนี่ยเป็นธุรกิจที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับการพัฒนาอสังหาในมุมของ entertainment เนาะไม่ว่าจะเป็นโรงหนังนะครับหรือว่าเป็นโบว์ลิ่งก็ตามใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะครับรวมกับอีกธุรกิจหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดของเขานะครับก็คือเรื่องของการโฆษณานะครับแล้วโฆษณาตอนนี้จะไปโฆษณาที่ไหนนะครับเพราะว่าเนื่องจากเมเจอร์เนี่ยเป็นกลุ่มโฆษณาอยู่ในห้างนะครับซึ่งห้างปิดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครมาจ้างเขาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงบการเงินออกมาเนี่ยไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองงบการเงินของเขาเนี่ยไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะครับทีนี้มันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยรูดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับข้อดีของเมเจอร์ตอนนี้คือปันผลค่อนข้างเยอะนะครับในมุมของเทคนิคอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าในมุมปันผลเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูกราฟ week กันบ้างนะครับ ในมุมของกราฟ week ก็ยังไม่สวยนะครับ ยังไม่เห็นว่าจะมีทีท่ากลับตัวได้เลยนะครับ ปัจจุบันก็เหมือนจะมีปี สองพันสิบเก้า ขึ้นไปรอบหนึ่งใช่ไหมให้หายใจได้นะครับ สองพันยี่สิบ ก็ลงมาเยอะนะครับ ในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ลงมาจากประมาณสัก ยี่สิบห้า บาทนะครับ ลงมาจนถึงประมาณสัก สิบเอ็ด บาทเลยนะครับ ก็ปรับตัวลดลงประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ถือว่า sell กันแบบหนักๆเลยนะครับ ทีนี้ในมุมมองนะครับ ยังไม่มองหาแนวโน้มขาขึ้นได้เลยนะครับ โดยที่ถ้าเกิดผมมองในกราฟ week เนี่ย ผมเห็นเป็นกรอบที่มันสามารถวิ่งได้อยู่ที่ประมาณสัก สิบสอง บาทจนถึง สิบหก บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นกรอบ sideway ที่มันอาจจะทำนะครับ ในมุมมองของตัว indicator นะครับ Sto อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็พยายามจะตัดขึ้นหลายครั้งนะครับ แต่ก็ยังดูไม่ค่อยมีแนวโน้มเท่าไหร่นะครับ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ลงมาเยอะแล้วนะครับ ก็แต่ยังไม่เห็นมันพยายามจะปิดปิดเอ่อปิดเส้นเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับ มุมมอง day กันบ้างนะครับ เนี่ยเห็นไหม อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมมองว่ามันเป็นการทำ sideway เนาะ แล้วก็ sideway ออกทางข้างก่อนนะครับ ซึ่งเรายังไม่รู้ด้วยว่าออกข้างเสร็จแล้วเนี่ยจะบวกหรือลบนะครับ คือจะไปต่อได้หรือไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองของผมนะครับ กรอบตอนนี้ที่ให้ไว้ก็คือ สิบสอง บาทกับ สิบหก บาทเนี่ยเป็นกรอบ sideway นะครับ ใครเล่นสั้นๆก็ซื้อตอน สิบสอง นะครับ ขายตอน สิบหก นะครับ ใครที่เล่น ดี ดับเบิลยู นะครับ หรือ Option ก็แถวแถว สิบหก ก็สามารถที่จะ put จะ short กันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งทางนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปเล่นในกรอบสั้นๆได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะสะสมเพื่อระยะยาวตอนนี้ก็ยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคิดว่ามันจะขึ้นยาวๆ ก็น่าจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวชวนดูเรื่องของฟิโบนัชชีกันบ้างนะครับ ว่ามุมมองจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่า เกฟิโบนัชชีนะครับเนี่ยอย่างที่เราเห็นเลยนะครับ ถ้าเกิดเราวาดจากตัวเนื้อเทียนนะครับ กรอบที่จะให้ไว้ก็คือ สิบหก บาทนั่นแหละนะครับ ทีนี้เดี๋ยวขอเป็นถ้าดูอย่างเงี้ยเนื่องจากมันเปิดไอตัวไส้เยอะนะครับ ขอเป็นไส้แล้วกัน แล้วก็ข้างบนก็เป็นไส้ด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป๊ะกว่าเห็นไหมจะใกล้ๆเคียงกับที่ผมวาดเส้นไว้เลยนะครับ ว่าถ้าเกิดตอนนี้ในมุมมองเนี่ยก็คือว่าฟิโบนัชชีเส้นล่างสุดสีแดงเนี่ยนะครับ ก็จะไปปิดที่ประมาณ สิบห้าบาทแปด สิบห้าบาทแปดสิบสตางค์นะครับ ใกล้ๆเคียงกับตัวแนวรับแนวต้านเดิมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบ sideway นะครับ ก็ยังเป็นกรอบนี้แหละนะครับ สิบสอง บาทจนถึง สิบหก บาทนะครับ ตีแบบกลมๆนะ เพราะฉะนั้นวิ่งตรงนี้ถ้าเบรกสิบหก บาทได้เนี่ยค่อย follow buy ก็ยังทันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองของเมเจอร์แล้วเนี่ยถ้าจะเล่นต้องเล่นสั้นนะครับ แล้วก็เล่นทั้งขาขึ้นขาลงได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังไม่ดูยังไม่ได้มีทีท่าว่ามันจะกลับตัวได้เลยนะครับ ในมุมมองของมูลค่ากันบ้างนะครับ ถ้าเราไปมองว่า ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าห้างก็ยังไม่เปิดเนาะก็ต้องไปล้อกับ CPN นะครับ CPN เนี่ยเริ่มกลับตัวได้เมื่อไหร่เนี่ยเมเจอร์น่าจะตามมานะครับเพราะว่าถ้าเกิดห้างยังไม่เปิดเนี่ยธุรกิจของเขาเนี่ยของเมเจอร์เองเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงหนังนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโฆษณานะครับโบลิ่งต่างๆเนี่ยไม่สามารถทำได้เลยนะครับโอเคภาพรวมของเมเจอร์ประมาณนี้นะครับยังมองว่าเป็น sideway เนาะ โอเคต่อไป TCAP กันบ้างนะครับ TCAP หรือทุนธนชาตนะครับโดยมุมมองของผมเนี่ยก็คือว่าจริงๆมันเป็นแนวโน้มขาขึ้นมาตลอดนะครับแล้วก็เป็นธนาคารที่ค่อนข้างถือว่าใช้ได้เนาะในเรื่องของ performance นะครับตัวนี้ดร.นิเวศก็ถืออยู่นะครับยังถืออยู่นะครับก็น่าจะได้รับผลกระทบไปพอๆกันนะครับทีนี้ในมุมมองเนี่ยก็คือว่ามันหลุดมาไอตัว แท่งนี้นะครับเป็นแท่งที่ยาวมากๆนะครับก็ตั้งแต่ประมาณสักห้าสิบกว่าบาทนะครับลงมาอยู่ที่ประมาณต่ำสุดก็ประมาณสักยี่สิบแปดบาทเลยนะครับก็ถือว่าเยอะเนาะก็มาสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับก็ลงมาเยอะครับทีนี้ในมุมมองของเดือนนะครับเราเห็น Sto อาร์ เอส ไอ เนี่ยเริ่มทำตัดข้างล่างแล้วนะครับโอเคดูท่าทางมีโอกาสกลับตัวนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เหมือนกันนะทำแบบเปิดเปิดแก็บตรงข้างล่างแล้วนะครับก็ดูเหมือนจะพยายามช้อนขึ้นมาให้ได้นะครับก็ดูแล้วถ้าเกิดดูจริงๆนะครับก็มีแนวโน้มนะครับแต่ว่าทีนี้ก็ต้องพิจารณาดีๆนะครับว่าทุนธนชาตเนี่ยก็ขายตัวธนาคารไปให้ทาง ที เอ็ม บี แล้วเนาะก็ขายไปทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ไปถือหุ้น ที เอ็ม บี แทนนะครับเพราะฉะนั้นในตัวเขาเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องมีการปรับ sector หรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย เขาขายตัวธนาคารหลักของเขาไปแล้วนะครับโอเคมุมมองของ week บ้างนะครับอันนี้เรายังไม่ดูข้างบนเลยนะเพราะมันทิ้ง gap ลงมาเยอะนะครับจะเห็นได้ว่าช่องสีม่วงที่ผมวงไว้นะครับตรงนี้เป็นช่วงที่มันเปิด gap ทิ้งไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย gap ตรงนี้มันอยู่ที่ประมาณสักสี่สิบบาทนะครับกับสามสิบห้าบาทสามสิบหกบาทโดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังคือมันจะต้องวิ่งขึ้นไปปิด gap นะครับโดยที่ตอนนี้ถ้าเกิดมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่ามันยัง sideway อยู่ในกรอบเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับเมเจอร์เลยนะแต่ว่ากรอบตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเก้าบาทถึงสามสิบหกบาทนะครับอันนี้เป็นกรอบที่ว่าวางไว้สำหรับ sideway นะครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเราดูสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมันขึ้นไปได้จนแตะประมาณสักสามสิบหกบาทเนาะแล้วตอนนี้มันก็ลงกลับมาแล้วนะครับเนี่ยดู week สุดท้ายก็ได้นะครับนี่คือ week นี้เนาะ week นี้ก็กำลังจะเหมือนปรับตัวลงนะครับเนี่ยก็มีโอกาสที่มันจะทำ sideway ออกข้างก่อนนะครับก่อนที่จะพยายามขึ้นกลับไปนะครับเป้าแรกก็คือสามสิบหกบาทเนาะทะลุได้ก็ไปวัดกันที่สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบนะครับเพื่อที่จะทะลุไปต่อที่ประมาณสักสี่สิบกว่าบาทนะครับเพื่อไปปิด gap ข้างบนแล้วเนาะประมาณสักสี่สิบเนาะส่วนของกราฟ day กันบ้างนะครับนี่ชัดเจนมากเลยว่าทำ sideway นะครับก็กรอบที่ให้ไปนะครับประมาณยี่สิบเก้าจนถึงสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบนะครับเนี่ยขึ้นไปแตะรอบนึงแล้วก็ลงแตะรอบนึงแล้วก็ลงนะครับ ในมุมมองของผมตอนนี้ก็คือว่าทำ sideway แน่นอนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ใครที่จะซื้อนะครับ โซนซื้อก็อยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาท สามสิบ บาทโดยประมาณนะครับ แล้วก็โซนขายก็อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด บาทนะครับ ถ้าเกิดใครเล่น put หรือ long put option นะครับ ก็ประมาณสัก สามสิบเจ็ด บาท สามสิบหก บาทก็ put ลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการทำเทรด sideway ขาขึ้นขาลงตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าจะปิด gap ได้นะครับ ก็ต้องขึ้นพยายามขึ้นเนี่ยให้เหนือ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบ แล้วก็ขึ้นไปเล่นประมาณถึง สี่สิบ บาทให้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองของ TCAP ที่ว่าทำ sideway พยายามจะขึ้นไปให้ได้นะครับ ก็โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่า TCAP ก็ยังไม่ได้มีแนวโน้มที่จะกลับไปได้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้เนาะว่าต่อไปจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าปันผลก็ใช้ได้นะครับ ใครที่จะเป็นลงทุนระยะยาวก็ดูน่าสนใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่าทุนธนาชาติเนี่ย สินทรัพย์ภายในที่ไปลงในหุ้นต่างๆเนี่ยกระจายตัวค่อนข้างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทหลักทรัพย์นะครับ ธนาคารสินเชื่อนะครับ มีมากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูวัดกันที่มูลค่านะ อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ นะครับ เรื่องของ อี พี เอส ก็พอใช้ได้นะครับ ก็ ดีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดในสายเทรดนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ที่จะเทรดนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเทรดได้เฉพาะใน sideway ออกข้างเท่านั้นนะครับโอเคครับ ฟิโบนัชชีก็อย่างที่เราเห็นนะครับ ประมาณสัก สามสิบหก บาทนะครับ โซนแรก ถ้าเกิดหลุดโซนแรกไปก็ประมาณสัก สี่สิบ บาทนะครับ อันนี้อย่างที่เราวาดตัวแนวรับแนวต้านเก่าไว้เลยนะครับ ก็หลุด สามสิบหก เช็ค สี่สิบ นะครับ แล้วก็ สี่สิบสี่ สี่สิบเจ็ด นะครับ กว่าจะกลับไปโซนเดิมได้นู่น ห้าสิบสอง นะครับ ต้องวิ่งผ่านไปประมาณสัก ห้า โซนเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ดู สามสิบหก บาท เป็นแนวสำคัญก่อนละกัน สามสิบหก สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบ นะครับ ก่อนที่จะไปถึง สี่สิบ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองผมก็ตอนนี้ก็ได้แค่ sideway แล้วครับ ตัวสุดท้ายนะครับ การบินไทยนะ ถ้าเราดูจากกราฟเราก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นแนวโน้มขาลงมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่ค่อยถนัดการบินไทยเท่าไหร่นะครับ ผมมองว่าการบินไทยเนี่ย คือ performance เขาพูดตามตรงนะครับ performance เขาไม่ค่อยดีอ่ะ หมายถึงว่าการบริหารอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะติดลบมากกว่าบวกเนาะที่เราจะเห็นเห็นกันนะครับ แล้วก็เป็นหนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนของพื้นฐานการลงทุนเนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของกราฟอ่ามีคนขอมาก็เลยเอามาให้ดูนะครับ ก็ภาพแรกคือมันทำ wave เป็นขาลงมาโดยตลอดนะครับ เคยอยู่จุดสูงสุดที่ หกสิบ บาทนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ หก บาทนะครับ นี่ก็คือแบบหายไปประมาณ สิบ เท่านะครับ ก็กราฟมันก็ประมาณนี้นะครับ กราฟมันเราจะเห็นได้ว่ามันมีการทำแท่งที่สูงๆนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูในกราฟ day เนาะว่ามันพุ่งยังไงนะครับ ถ้าดู indicator Sto อาร์ เอส ไอ นะครับ ก็แปลว่ามีแรงซื้อเข้ามานะครับทำจุดตัดเรียบร้อยนะครับกำลังจะขึ้น Sto ตัวขีด ยี่สิบ นะครับ นั่นหมายความว่ามันกำลังจะมีแนวโน้มที่จะมีแรงซื้อเข้ามาเยอะนะครับเอ่อ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ก็เหมือนจะทำภาพตัดเหมือนกันนะครับ ก็มีโอกาสเหมือนกัน แต่ทีนี้ต้องบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าการขึ้นครั้งนี้มันมาจากการที่ ทางรัฐบาลเนี่ยมีการสนับสนุนสปอนเซอร์ให้ไทยการบินไทยยังอยู่ต่อหรือเปล่านะครับนั่นหมายความว่ามันเป็นแรงซื้อที่กู้มาซื้อเนาะกู้มาพยุงตัวการบินไทยใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นสายการบินของชาติเนาะก็เข้าใจได้นะครับทีนี้ก็คือว่านักลงทุนทั่วไปควรทำยังไงนะครับส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าก็เอ่อถ้ารักถ้าชอบก็ซื้อได้ครับแต่ถ้าไม่รักไม่ชอบก็ไม่ควรนะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วผมมองว่าพื้นฐานก็เฉยๆนะครับแล้วก็กราฟเทคนิคก็ อย่างที่เห็นนะครับกราฟมันมันลงมาตลอดจากหกสิบบาทเหลือหกบาทนะครับก็ไม่ค่อยน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีเท่าไหร่นะครับในมุมมองของวีกันบ้างนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีแท่งสูงๆมาเยอะเลยนะครับก็ทำให้เราเห็นได้ว่าตัว Sto อาร์ เอส ไอ ข้างล่างเนี่ยพุ่งแบบพุ่งกระฉูดนะครับแล้วก็พุ่งด้วยความรวดเร็วนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ทำจุดตัดเรียบร้อยนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มัน confirm ว่ามันเป็นขาขึ้นย่อมๆได้นะครับดูกราฟ day กันบ้างดีกว่านะครับกราฟ week มันไม่ค่อยเร้าใจ นี่กราฟ day จะเร้าใจสุดเลยนะครับทำอะไรบ้างทำ ขึ้นมาแบบแท่งแท่งเป็นแบบขั้นบันไดเลยนะครับก็คือขึ้น selling มาแบบสุดๆเลยนะครับต้องกี่วันติดอ่ะสี่วันติดมั้งเนี่ยเนาะขึ้น selling มาตลอดนะครับก็ขึ้นมาด้วยความรวดเร็วนะครับแล้วก็วันวันมันมีอยู่วันหนึ่งนะครับประมาณสักเมษาเนาะมันก็ชะลอตัวนะครับวันที่สิบประมาณสักสงกรานต์นะช่วงสงกรานต์ก็มีชะลอตัวนิดหนึ่งนะครับ ก็ใครที่ได้ซื้อในช่วงสักสามบาทเนี่ยถือว่าเอ่อ perfect มากนะครับก็ถือว่าโชคดีจริงๆนะครับขึ้นมาถึงหกบาทเนี่ยก็คือหนึ่งเด้งแล้วนะครับ ส่วนตัวไม่ได้เข้านะครับเพราะว่าไม่ได้ชอบตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่าใครได้เข้าสามบาทก็ผมว่าแนะนำไว้ถือไปเนาะถ้าเกิดได้เข้าสามบาทสี่บาทจริงๆเนี่ยถือไปเถอะนะครับแต่ถ้าเกิดใครเข้าสักหกบาทนี่ต้องระวังนะครับเพราะว่ากรอบตรงนั้นก็น่ากลัวเหมือนกันว่าจะเททิ้งหรือเปล่านะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวดูฟิโบนัชชีกันบ้างนะครับฟิโบนัชชีก็เอาจากตรงนี้แล้วกันนะครับอ่ะ ถูกหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวซูมไปดูกัน อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะดูสิเห็นไหม พอเราพูดถึงปุ๊บเนี่ย ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับมันขึ้นมาชนฟิโบนัชชีนะครับที่ เจ็ดจุดสองห้า นะครับเนี่ยขึ้นมาแล้วผ่านไม่ได้นะครับอันนี้เป็นสัญญาณยืนยันนะครับว่ามันไม่ได้มีแรงช่วยจริงๆนะครับแรงพยุงที่จะพยายามให้มันผ่านพ้นไปได้นะครับสิ่งที่มันจะทำหลังจากนี้คือทำ sideway ในกรอบ เจ็ดจุดสองห้า บาทกับ สองจุดเก้า บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันกว้างมากเลยนะครับมันคือสามบาทกับเจ็ดบาทอะพูดง่ายๆคือหนึ่งเท่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังมากๆเลยนะครับเพราะมันจะมีโอกาสแบบนี้นะครับลงจากตรงนี้ใช่ไหมครับลงมาถึงแตะข้างล่างได้ขึ้นไปได้นะครับโอกาสที่มันจะเกิด sideway คือก็ลงก็ขึ้นนะครับใครที่เป็นเทรดเดอร์นะครับเพราะฉะนั้นโซนที่จะเข้าไปซื้อนะครับก็จะเป็นโซนนี้นะครับนี่คือโซนซื้อนะครับแล้วตรงข้างบนนี้คือโซนขายนะครับอ่ะแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เล่นพวกตระกูล option นะครับตรงนี้ก็คือ put เนาะ แล้วตรงนี้ก็คือเอ่อ call นะครับนี่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับโซนนี้ให้ไว้ก่อนนะครับก็กว้างเนาะ สองจุดเก้า จุดเจ็ด บาทนะครับแล้วก็ เสี่ยงผมบอกเลยว่ามันเสี่ยงนะครับ เพราะว่าถ้ามันหลุดเนี่ยมันก็อาจจะ คือลงไปได้เยอะนะครับ ถ้าเกิดจะซื้อจริงๆเนี่ยก็ต้องกลับมารอซื้อ อ่าถ้ามุมมองผมนะ ถ้าจะกลับมาซื้อนะครับ มันต้องรอแบบ ตรงนี้จริงๆอ่ะนะครับ ประมาณไม่เกินสี่บาทเนี่ยนะครับ โซนซื้อนะครับ ส่วนโซนขายเนี่ย คือถ้าเกิดซื้อสักสี่บาทได้ก็คงถือได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครมาซื้อสักห้าบาทหกบาท เจ็ดบาทแล้วเนี่ย เสี่ยงมากครับ เสี่ยงมากจริงๆที่มันจะกลับลงมาเหลือสามบาทต้องระวังไว้ด้วยนะครับ ทีนี้คือเราจะยืนยันว่ามันจะไปต่อได้ยังไงก็คือเกินเจ็ดบาทยี่สิบห้านะครับ นี่ เกินเจ็ดบาทยี่สิบห้าเมื่อไหร่เนี่ยเป้าถัดไปคือประมาณสิบบาทนะครับ ก็อันนั้นรอดูเลยนะครับ ทีนี้ก็อย่าลืมนะครับว่าแรงซื้อที่เข้ามาเนี่ยเป็นแรงซื้อที่มีการพยุงไทยหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องระวังด้วยนะครับโอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอ่านกราฟหุ้นทั้งสี่ตัวนะครับ CPN Major TCAP แล้วก็การบินไทยนะครับ ในมุมมองของผมนะครับ ปัจจุบันยังเทรดยากอยู่นะครับ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยมาตรการทางภาครัฐนะครับกำลังจะผ่อนคลายเนาะ แต่ว่ายังรักษาพรกฉุกเฉินไปอีกหนึ่งเดือนนะครับ มีการต่อแล้วนะ ก็คือเดือนพฤษภาคมทั้งเดือนนะครับ แต่ว่าจะมีการผ่อนผันการลดหย่อนในเรื่องของ มาตรการของการล็อกดาวน์ประเทศอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลายๆจังหวัดเท่าที่ผมฟังข่าวนะครับ ก็คือยังใช้มาตรการเดิมนะ ไม่มีการผ่อนปลนใดๆนะครับ เพราะว่าเขาก็กลัวครับว่าในจังหวัดของตัวเองในเมืองตัวเองมันจะมีการติดแพร่ระบาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยในมุมมองของโควิด สิบเก้า บ้านเราถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ อันนี้ขอชื่นชมจริงๆนะครับ ก่อนหน้านี้เราแพนิคกันว่าจะรักษาเสถียรภาพในการดูแลเรื่องของสุขภาพเรื่องของสาธารณสุขไม่ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าสาธารณสุขไทยเราก็ทำได้ดีมากนะครับ ที่ว่ารักษาเนี่ยผู้ติดเชื้อเนี่ยได้ถือว่าน้อยลงมากๆนะครับ แล้วก็ถือว่าดีจริงๆนะครับอันนี้ขอชื่นชมจากใจจริงนะครับ แล้วก็ในด้านของเศรษฐกิจนะครับ ก็ต้องรอการฟื้นตัวนะครับ ในมุมมองของตลาดโลกนะครับ อเมริกาเริ่มมีการผ่อนปลนนะครับ เริ่มมีการเปิดธุรกิจบางอย่างแล้วนะครับ ทางอังกฤษยังไม่ค่อยมีนะครับ ยุโรปบ้างนะครับ ทางญี่ปุ่นเองก็ยังหนักอยู่นะครับ ก็ยังมีเรื่องของสภาวะภาวะฉุกเฉินนะครับ ยังมีการใช้พรกฉุกเฉินอะไรเหมือนกันนะครับ เกาหลีใต้พอจะได้บ้างนะครับ จีนเริ่มสดใสนะครับ ในมุมมองของไทยเองนะครับ ก็กำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ แต่เท่าที่ผมฟังนะครับ ทางคุณหมอที่เขาบอกนะครับ ที่จากศูนย์โควิดนะครับ ก็บอกว่าถ้าเราจะเปิดกลับมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันต้องรอให้เพื่อนบ้านเรานะครับ แล้วก็ประเทศอื่นๆรอบตัวเราเนี่ย ในเอเชียเลยนะ ไม่ใช่แค่แบบเพื่อนบ้านจริงๆนะครับ ต้องมียอดผู้ติดเชื้อศูนย์ประมาณสัก สิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนนะครับ เราถึงจะเปิดทุกอย่างได้ตามปกติเลยนะครับ ซึ่งถ้าพูดดูแล้วเนี่ยลาวเองนะครับ เมียนมาเวียดนามเองเนี่ย ก็ยังมีผู้ติดเชื้ออยู่พอสมควรนะครับ โดยถ้าถามผมนะ มันคงใช้เวลาอย่างต่ำเนี่ยสองเดือนนะครับ ที่จะรอถึงวันนั้นนะครับ แล้วเราก็ยังไม่รู้อีกนะครับว่าเอ่อถ้าเกิดมันมีระลอกสองขึ้นมาจริงๆเนี่ย มันจะทำให้ยืดยาวไปอีกแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมมองของหุ้นที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องห้างอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องของโฆษณา เรื่องของ โรงหนังเรื่องของโบลิ่งนะครับเรื่องของ การบินไทยก็เรื่องของการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ ที แคป เองก็เรื่องของธนาคารที่ไม่มีการผ่อนปลนพวกหนี้ต่างๆนะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยได้รับผลกระทบอีกสักพักหนึ่งนะครับไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสะสมนะครับก็ต้องระวังนิดนึงตรงที่ว่าถ้างบไตรมาสที่สองออกมาแย่อีกนะครับก็มีโอกาสปรับตัวลดลงนะครับแต่ว่าถ้าใครมองว่าเป็นการลงทุนระยะยาวและบริษัทพื้นฐานยังดีนะครับให้มองเป็นการลงทุนเนี่ยก็อาจจะบอกว่าพอลงทุนได้นะครับถ้ามองระยะยาวจริงๆเนาะเพราะว่าการทำ trader แถวเนี้ยนะครับก็ต้องเล่นสั้นแล้วก็จบในวันนะครับหรือภายในจบใน week ให้ได้นะครับอย่าถือข้าม week เด็ดขาดนะครับเพราะเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเลยนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยหลังจากมีพรกฉุกเฉินนะครับมีศูนย์โควิดเองเขาก็มีมาตรการที่ออกมาเรื่อยๆนะครับในวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการถือหุ้นข้ามอาทิตย์เนี่ยก็มีความเสี่ยงนิดหนึ่งนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอ่านกราฟหุ้นทั้งสี่ตัวนะครับใครอยากดูหุ้นตัวอื่นคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมหยิบยกขึ้นมาพูดให้นะครับถ้าไม่มีใครคอมเมนต์มาผมก็หยิบยกตามที่ผมเห็นแล้วกันว่าอยากจะรีวิวตัวไหนผมก็หยิบมานะครับโอเคถ้ายังไงก็ฝากติดตามตัวไดอารี่การเงินด้วยนะครับมี playlist มากมายไม่ว่าจะเป็นอ่านกราฟหุ้นนะครับมีรีวิวกองทุนนะครับเดี๋ยวในอนาคตจะมาแล้วนะครับเรื่องของการอ่านงบการเงินนะครับเรื่องของการอ่าน fact sheet ของหุ้นของกองทุนนะครับมีมากมายเลยนะครับกำลังผลิตคอนเทนต์อยู่นะครับก็อดใจรอนิดหนึ่งนะครับโอเคยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามไดอารี่การเงินทุกช่องทางเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับผมลงคลิปทุกวันเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไดอารี่การเงินขอสวัสดีครับ